สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี กา Channel ทุกท่านครับวันนี้ผมอ้นอีกามารายการตัวเหมือนเช่นเคยนะครับ คลิปนี้นำเสนอไปเก็บประเด็นสำคัญนะครับสำหรับ พรีเมียร์ลีกอังกฤษใน match week ที่ ยี่สิบเก้า นะครับ รวมทั้งวันเสาร์และวันอาทิตย์เลยนะฮะ ก็มีอยู่ แปด คู่ แปด สนามนะฮะ ยกเว้นคู่ของนิวคาสเซิลและลิเวอร์พูลครับ มีอะไรที่เป็นประเด็นที่น่าสนใจบ้าง เดี๋ยวคลิปนี้จะเล่าให้ฟังนะครับ ฟังกันจบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ส่งคอมเมนต์ ใครไม่เคยกด sub กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนกด See First เพนก่อน ชื่นชอบในแนวทางนี้แนวทางการวิเคราะห์จางตรงไปตรงมาแบบนี้ช่วยกัน support ช่องทางของ Eka Channel นะฮะ เพราะว่าที่นี่ Eka Channel เป็นช่องทางของแฟนบอลทุกสโมสรครับ ไปดูกันที่ประเด็นแรกครับมาจากเกมแมนยูบุกไปชนะเลสเตอร์ สาม ประตูต่อศูนย์ครับ ราสมุสฮอยลุนมาแล้วจ้า หลายๆคนแน่นอนครับ ใครก็ตามที่เป็นแฟนผีโฟกัสว่าเมื่อไหร่กองหน้ากูจะยิง จะยิงกี่โมงนะครับ คือต้องฝากความหวังเอาไว้กับกองหลังในการที่จะสอดขึ้นมาทำประตูรวมถึงบรูโน่ แฟร์นันด์สที่ต้องยิงและจ่ายทุกเกมเพื่อให้ทีมได้ผลลัพธ์ที่ดี เกมนี้บรูโน่ แฟร์นันด์สก็รับบทเป็นพระเอกอยู่แล้วนะครับ แต่ว่ามีข่าวดีในหมู่แฟนผีก็คือราสมุสฮอยลุนกลับมายิงประตูแล้วนะครับ หยุดสถิติปืนฝืดนะครับ ยี่สิบเอ็ด เกม ยาวนานรวมแล้ว เก้าสิบเก้า วัน ประตูครั้งสุดท้ายก่อนหน้านั้นนะครับโหย้อนไปนานมากนะแฟนผีบอกว่าจำไม่ได้แล้ววะนะฮะที่มึงเนี่ยมีชื่ออยู่บน scoreboard แต่ว่าครั้งนี้เกมที่ King Power Stadium รัสมุสฮอยลุนได้หลุดเข้าไปทำประตูแล้วก็ยิงอย่างเฉียบขาดนะครับ ซึ่งแน่นอนครับประตูนี้มันเป็นประตูที่สำคัญมาก เป็นประตูที่ฮอยลุนจะเรียกความมั่นใจของตัวเองกลับคืนมา และเป็นประตูที่จะตอกย้ำความมั่นใจให้กับทางรูเบนอโมริม ในการเลือกที่จะใช้งานเขาลงเล่นเป็นกองหน้าตัวเป้า รวมถึงการเรียกศรัทธาจากบรรดาแฟนผีว่า เฮ้ย ผมก็มีคุณค่าพอในการที่จะเป็นตัวจริงเช่นกันนะครับ ก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่เป็นบทพิสูจน์ของฮอยลุนเลย มันไม่ได้แค่เกมนี้นะฮะ ที่คุณจะยิงประตูแล้วคุณจะรอดตัวไม่ใช่นะฮะ คุณยิงเกมนี้ได้เรียกความมั่นใจได้และเกมต่อๆไป คุณก็ต้องยิงประตูให้มันสม่ำเสมอและต่อเนื่องนะครับ รวมถึงอีกคนหนึ่งครับ อเลฮานโดกานาโช ก็ขาดแคลนในเรื่องของการยิงประตูมากพอสมควรครับ ก่อนที่จะมาทำได้ในเกมกับทางเลสเตอร์ซิตี้ถือว่าเป็นข่าวดีมากๆเลยของแมนยูนะครับที่มีผู้เล่นสามารถสลัดฝืดได้สำเร็จนะครับ ทีนี้ไปดูประเด็นที่สองมาจากเกม แมนยูบุกชนะเลสเตอร์ สามศูนย์ นะครับ เลสเตอร์ซิตี้ณเวลานี้หายใจรวยรินครับโคม่าแล้วนะครับใส่เครื่องช่วยหายใจเรียบร้อยนะครับเพราะว่าทุกอย่างมันยังไม่กระเตื้องขึ้นเลย บรรยากาศก่อนเกมที่ King Power Stadium นะครับแฟนบอลก็ไม่ค่อยได้มั่นใจหรอกครับแม้ว่าจะได้เล่นในบ้านเจอกับทางแมนยูก็ตามทีหนึ่งคะแนนก็ ยังยากเลยเมื่อมองถึงผลงานที่ผ่านมาที่ยังสเปะสปะที่ยัง ขาดความคงเส้นคงวาที่ไม่ได้เห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์มีแต่ปัญหารายล้อมรอบด้านไปหมดเลยนะครับและพอหลังจากที่แมนยูเนี่ยขึ้นนำเป็น สองศูนย์ เนี่ยโอ้โหแฟนบอลเลสเตอร์แทบจะถอดใจเลือกที่จะเดินออกจากสนามมากกว่าที่จะปักหลักเชียร์ทีมรักของตัวเองที่ในสนามนะครับแล้วพอหลังจากจบเกมนะฮะที่แพ้ให้กับทางแมนยู สามศูนย์ เท่ากับว่าแต้มของเลสเตอร์ไม่ขยับนะครับยังคงอยู่ที่ สิบเจ็ด คะแนนและนิ่งอยู่แบบนี้มันนานมากแล้วนะครับ และตอนนี้ สิบเจ็ด คะแนนห่างจากอันดับ สิบเจ็ด อย่างวูฟเนี่ยมากถึง เก้า คะแนนนะครับ และฟอร์มการเล่นของเลสเตอร์ก็ไม่แปลกใจครับที่ทำไมพวกเขาถึงจมอยู่โซนสีแดงอยู่นานมาก ตอนนี้เนี่ยเลสเตอร์แพ้ เจ็ด นัดติดต่อกันทุกรายการ และยิงประตูในบ้าน ในลีกต่อหน้ากองเชียร์ของตัวเองเนี่ยไม่ได้ เจ็ด นัดติด กองหน้า ไม่มีใครที่จะคาดหวังได้เลยยกเว้นเจมี่วาร์ดี้แต่คุณครับเมื่อทีมของคุณเนี่ย หวังพึ่งพาความสามารถวาร์ดี้ในวัย สามสิบแปด ปีเพียงคนเดียว อันนี้มันก็มากเกินไปในขณะเดียวกัน กองหลังกลับมาเป็นเหมือนเดิมครับ รั่วอีกแล้วครับ ง่ายมากๆครับ แต่ละประตูนี่แบบอื้อหือระเบียบวินัยในเกมรับ ไม่มีเลยฮะ และ พวกเขาไม่สามารถเก็บคลีนชีทได้เลยใน ยี่สิบห้า เกมหลังสุดทุกรายการลงเล่นทุกเกมเสียประตูทุกนัด และตอนนี้แฟนบอลบอกว่าโอ้โห ตายแล้ว มันไม่ทันแล้วล่ะ ลุสเฟนโตรอยตอนนี้คือไม่ใช่คนที่ใช่หรอกครับมันไม่ใช่นานมากครับแต่ลุสเฟนโตรอยยังคงอยู่บนเก้าอี้ตัวนั้น และตอนนี้นะครับ คอมเมนต์หลังเกมของแฟนเลสเตอร์ทำใจแล้วนะครับทำใจว่าซีซั่นหน้า ไปเล่นแชมเปี้ยนชิพอีกครั้งหนึ่ง ทีนี้ไปดูประเด็นที่สามครับมาจากเกมเชลซีบุกไปแพ้อาร์เซนอล ศูนย์หนึ่ง ครับ เอนโซมาเรสกาคุณอย่าคิดมากได้ไหมตอนนี้คือแบบสื่ออังกฤษโฟกัสไปที่เอนโซมาเรสกาคุณอย่าเป็นกุนซือที่คิดมากเกินไปได้ไหมคุณหา สิบเอ็ด ตัวจริงที่ใช่และให้มันลงเล่นอย่างต่อเนื่องได้ไหมและรวมไปถึงคุณต้องใช้ ผู้เล่น ให้อย่างมีประสิทธิภาพที่สุดได้ไหม อย่าไปจับคนนู้นคนนี้เล่นในบทบาทที่ไม่ถนัดได้ไหม พยายามให้นักเตะคนคนนั้นเนี่ยเล่น ให้อย่างเป็นธรรมชาติ ทำแบบนี้ได้ไหม นะครับเพราะว่าที่ผ่านมาเราจะเห็นได้ว่าเอนโซ มาเรสกาเนี่ยมักจะจับ กองกลางไปยืนแบ็คแบ็คไปยืนกองกลาง ใช้ผู้เล่นที่แบบเฮ้ยไม่ควรจะลงเล่นเป็นตัวจริง อะไรแบบนี้ตลอดเวลาซ้ำๆซากๆอย่างในเกมล่าสุดเนี่ยเอนโซ มาเรสกาก็จับอาริสเจม ไปยืนกองกลางถามว่ายืนได้ไหมโอเคมันก็ยืนได้แหละครับแต่ถามว่าเล่นได้อย่างมีคุณภาพหรือเปล่า ตอบแบบชัดเจนเลยว่า ไม่ได้ ตำแหน่งที่เอื้อคุณภาพให้กับนักเตะอย่างริสเจมได้ดีที่สุดและมากที่สุดคือแบ็คครับ แบ็คเท่านั้นครับเช่นกันคุณมีแบ็คที่ดี แต่คุณดันไปใช้เวสลีย์โฟฟาน่าไปยืนแบ็คเนี่ยนะ คุณคิดอะไรอยู่ และคู่เซนเตอร์คู่นี้ดีจริงๆสำหรับทีมหรือเปล่า อย่างรีวายโควิลกับบาเดชิลเนี่ยมันมีคู่เซนเตอร์ที่ทำได้ดีกว่านี้ใช่หรือไม่ รวมไปถึงคุณกลับมาให้โอกาสโรเบิร์ตซานเชส ในเกมสำคัญแบบนี้นี่นะ คือตอนนี้มันสับสนวุ่นวายไปหมดแล้วครับสำหรับเชลซีเชลซีจำเป็นที่จะต้อง เจอกับสิบเอ็ดตัวจริงที่ใช่ก่อนเลยครับ และเล่นให้มันต่อเนื่องครับ มิเช่นนั้นเนี่ยเชลซีอาจจะหลุดเฟรมจากพื้นที่ทำเลทองก็ได้ ข้อดีข้อเดียวครับหลังจากที่เชลซีบุกไปแพ้อาร์เซนอลก็คืออะไรรู้ไหมฮะ เชลซียังคงสถานะเป็นอันดับที่สี่ในลีก แต่จะประมาทไม่ได้แล้วเพราะ ผู้ไล่ล่าหรือทีมคู่แข่งที่ไล่หลังมาเนี่ย เข้าใกล้ขึ้นมากระชั้นชิดขึ้นมามากขึ้นทุกที ดังนั้นเชลซีจะพลาดแบบนี้อะไรไม่ได้แล้วนะครับ เป็นสัญญาณเตือนที่ส่งตรงไปยังเอนโซ มาเรสกาทีนี้เราไปดูประเด็นที่สี่มาจากเกมที่แมนซิเสมอกับไบรตัน สองสอง เกมนี้อาจจะเสมอแต่มีแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์อย่างแน่นอนก็คืออะไร แมนซิตี้ในคราวต่อไปไม่ต้องหวังพึ่งพาความสามารถแต่เออร์ลิง บราท์ ฮาแลนด์ในการยิงประตูเพราะว่ามี กองหน้ามีตัวรุก ที่ไว้ใจได้จริงๆนะครับอย่างโอมามามุชครับ มามุชนะครับดาวเตะชาวอียิปต์ย้ายเข้ามาอยู่กับทางเรือใบสีฟ้าในช่วงตลาดหน้าหนาวที่ผ่านมาสิ่งที่แฟนบอลคาดหวังก็คือมามุช ยิงประตูได้ไหมแอสซิสต์ได้หรือเปล่าเล่นกับเพื่อนร่วมทีมได้เป็นยังไงนะครับประสานงานกับเพื่อนร่วมทีมกลุ่มใหม่ๆได้ดีลงตัวมากน้อยเพียงใดนะครับ รวมถึงการที่จะเป็นเสาหลักให้กับทีมเนี่ยมันต้องมีความต่อเนื่องมีความสม่ำเสมอ แต่สิ่งที่มามุชทำคือปรับตัวได้เร็วมากเล่นกับเพื่อนร่วมทีมกลุ่มใหม่ๆแบบเนี้ยได้อย่างลงตัวคุณเห็นแต่ละประตูที่เขาทำได้นะมันชัดเจนมากว่านี่คือกองหน้าตัวรุก ที่มี เซนส์บอลยอดเยี่ยม และยิงประตูได้ทุกรูปแบบทุกพื้นที่ของสนาม เกมล่าสุดเขาก็ยิงได้แบบสวยๆ มันตอกย้ำว่าซีซั่นหน้าเมื่อมามุชได้ผนึกกำลังร่วมกับเออร์ลิง บรอทฮาแลนด์และ ขุมกำลังแมนซิตี้ที่กำลังจะดีขึ้นกว่าเดิม อาจจะทำให้มามุชเนี่ย แปลงร่างเป็นปีศาจร้ายในกองหน้าก็ได้นะครับเป็นเครื่องจักรถล่มประตูเครื่องใหม่ล่าสุดที่จะทำให้แมนซิตี้ก้าวไปสู่ในเป้าหมายที่พวกเขาอยากจะได้นะครับทีนี้เราไปดูประเด็นที่ห้ามาจากเกมที่เอเวอร์ตันเปิดบ้านเสมอเวสต์แฮมหนึ่งประตูต่อหนึ่ง เดวิดมอยส์ต้องหา balance ที่ดีที่สุดของทีมให้เจอในช่วงโปรแกรมที่เหลือถ้าอยากจะทำอันดับ ของทอฟฟี่ ให้ดีกว่าเดิม เดวิดมอยส์ครับ ได้รับตำแหน่งผู้จัดการทีมยอดเยี่ยมประจำเดือนกุมภาพันธ์นะครับห้าเกมไม่แพ้ชนะสามเสมอสองและถึงตรงนี้นะครับ ไร้พ่าย สะกดคำว่าแพ้ไม่เป็นยาวนานถึงเก้าเกมติดต่อกันแล้วนะครับแต่หลังๆมาเริ่มที่จะฝืด เสมอบ่อยเสมอแบบหนึ่ง หนึ่ง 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 หนึ่งโอเคข้อดีมันคือการไม่แพ้แพ้ยากเล่นได้เหนียวนะครับแล้วก็ยิงประตูได้ทุกเกม แต่ข้อที่ยังเป็นปัญหาคือ balance ของทีม ยังไม่ได้เป๊ะยังไม่สมดุลโอเคเราเข้าใจครับว่านี่ไม่ใช่ทีมที่เดวิดมอยส์เลือกเป็นมรดกตกทอดมาจากชอนไดส์แต่ มอยส์คงเห็นแล้วว่า ตัวผู้เล่นที่มีเนี่ยใครใช้ต่อได้ใครใช้ไม่ได้นะครับอย่างในเกมล่าสุดเนี่ยมอยส์เองก็ยอมรับเลยว่าทีมขาดคุณภาพในเรื่องของการทำประตูในเรื่องของการ โจมตีแนวรับของทางเวสต์แฮมทำได้แบบเบาไม่ได้ต่อเนื่องไม่ได้มีความสม่ำเสมอภายในทีมนะครับ แต่หลังจากที่เดวิดมอยส์เนี่ย มีการปรับเปลี่ยนสำรองครับอย่างยูเซฟเชอร์มาติและอามาโรโบรยาลงมาเล่น ร่วมกับอาการาชร่วมกับนักเตะตัวรุกคนอื่นๆเฮ้ยมันดูดีขึ้นเห็นไหมครับดังนั้น เกมนัดหน้าเจอลิเวอร์พูลส่งเชอร์มาติส่งโบรยาลงเล่นเลยครับไม่มีอะไรจะเสียนี่ครับนะฮะแล้วก็ drop เอาดูเร่ออก หรือจะเป็นนักเตะคนอื่นที่ยังทำได้ไม่ดีเท่าที่ควรไม่ได้สร้าง Impact ในเรื่องของเกมรุกนะครับดังนั้น นี่เป็นอีกหนึ่งการบ้านของเดวิดมอยส์ในการที่จะปรับเปลี่ยน และทำให้ตัวรุกเกมรุกของทีมเนี่ยเจอกับจุดที่ลงตัวให้ได้ ไปดูประเด็นที่หกครับมาจากเกม ฟูแล่มเปิดบ้านชนะท็อตแนม สองศูนย์ วิลเลียนส์ สร้าง Impact ให้กับฟูแล่มได้ ลักมาในช่วงเวลาที่สำคัญที่สุด ฟูแล่มตอนนี้ ยังคงอยู่ในเส้นทางของการ จบพื้นที่ยุโรป ไม่รู้ล่ะครับ บั้นปลายเนี่ยจะไปถ้วยใหญ่หรือถ้วยเล็ก แต่ฟูแล่มได้ลุ้นจนถึงนัดสุดท้ายอย่างแน่ๆเกมล่าสุดชัดเจนครับว่าฟูแล่มได้วิลเลียน สร้าง Impact ให้กับทีมนะครับวิลเลียน อายุ สามสิบหก ปีแล้วแต่สิ่งหนึ่งที่เขายังมีคือความเก๋าความเก่งความฉลาดในการเล่นและเซนส์บอลที่ยอดเยี่ยมเขาได้รับโอกาสครั้งแรกหลังจากที่กลับมาอยู่กับทางฟูแล่มอีกครั้งหนึ่งย้ายช่วงตลาดหน้าหนาว นี่คือเกมแรกที่เขาได้เล่นตัวจริงและเขาสร้าง Impact ได้ทันทีนะครับมันคือข้อดีมากของฟูแล่มเพราะ ช่วงต่อไปโปรแกรมที่เหลือนั้นฟูแล่มยังต้องเจอกับงานที่ไม่ได้ง่ายงานที่ยากแต่ ถ้าอยากจะลุ้นชนะ วิลเลียนอาจจะเป็นนักเตะที่ให้ความหวังกับทีมได้นะครับแม้ว่าจะอายุ สามสิบหก แต่ผมเชื่อว่าเซนส์บอลที่ยอดเยี่ยมอย่างวิลเลียน ไปได้ครับเป็นตัวจริงเป็นตัวหลักให้กับทีมได้ และประเด็นสุดท้ายครับมาจากเกมเซาท์แฮมป์ตันแพ้คาบ้านให้กับวูฟนะครับหนึ่งประตูต่อสองยอร์เกนสแตนลาเซนครับ สร้าง Impact ได้และเติมเต็มความต้องการให้กับทางวูฟครับอย่างที่ผมบอกครับว่าถ้าวูฟเนี่ยอยากจะรอดจากการตกชั้นเกมนัดนี้วูฟต้องทำให้ได้อย่างเดียวคือการคว้าสามแต้มสุดท้ายวูฟทำได้จริงๆนะครับบุกไปชนะนักบุญถึงถิ่นสองประตูต่อหนึ่งครับสามแต้มที่ล้ำค่ามากๆแล้วมาจากสองประตูของยอร์เกนสแตนลาเซนนะครับในช่วงเวลาที่มาริอุสคุนยาลงสนามไม่ได้นะครับ ซึ่งสองประตูนี้สำคัญมากเลยนะครับทำให้วูฟนะฮะ ได้สามแต้มแล้วเห็นไหมครับช่องว่างเพิ่มจากหกมาเป็นเก้าพอเป็นเก้าปุ๊บเนี่ยยังมีช่องว่างของการหายใจหายคอได้โล่งปอดมากขึ้นนะครับ เกมหน้าแพ้ได้ครับสองเกมแพ้ได้แต่ยังมีเกมสามนะครับไม่งั้นนี่งานเข้าแต่เชื่อว่าตอนนี้สถานการณ์ของวูฟดูดีขึ้นกว่า กว่าเดิมเยอะมากเลยแล้วจะยัดเยียดความกดดันไปยังอิปสวิชแล้วก็เลสเตอร์ที่พลาดไม่ได้อีกแล้วนะครับดังนั้นก็ถือว่าเป็นสามแต้มที่มีความหมายสุดๆสำหรับวูฟซึ่งแน่นอนสื่ออังกฤษบอกว่าวูฟเนี่ยดีเกินไป ที่จะตกชั้นนะครับเพราะด้วยคุณภาพอะไรต่างๆพวกเขาควรอยู่ในเวทีพรีเมียร์ลีกต่อไปนะครับเอาละครับนั่นคือทั้งหมดครับเป็นประเด็นที่น่าสนใจจากพรีเมียร์ลีกแมตช์วีคที่ ยี่สิบเก้า คิดเห็นกันอย่างไรส่งคอมเมนต์เข้ามาแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ